นำเสนอโรงเรียนดีศรีตำบล โรงเรียนวัดนาท่อม เดิมชื่อโรงเรียนประชาบาลตำบลนาท่อม เปิดทำการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ตั้งอยู่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลนาท่อม อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพัทลุงเขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เปิดสอนตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษา อนุบาลหนึ่งถึงสอง ถึงระดับประถมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีเนื้อที่ เก้า ไร่ แปด ตารางวา ห่างจากตัวเมืองประมาณ หก กิโลเมตร มีเขตพื้นที่บริการ ห้า หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่สาม บ้านยางงาม หมู่ที่สี่ บ้านหนองปราง หมู่ที่หก บ้านนาท่อม หมู่ที่เจ็ด บ้านนากวด และหมู่ที่แปด บ้านหูยาน ตำบลนาท่อม อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง ปรัชญาของโรงเรียนคือ แหล่งเรียนรู้ สู่ปัญญา พัฒนาสังคม สร้างสมคุณธรรม เลิศล้ำวิชาการ คำขวัญของโรงเรียนคือ ศึกษาดี สุขภาพดี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ รักการอ่าน เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ สีประจำโรงเรียนคือ ขาว แดง อักษรย่อของโรงเรียนคือ น ท จุด บุคลากรของโรงเรียน มีครูประจำการ หก คน ครูธุรการ หนึ่ง คน โดยมีนางสาวจิตรลดาทองคำ ผู้บริหารคนปัจจุบัน โครงสร้างการบริหารของโรงเรียน แบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มงาน หนึ่ง กลุ่มงานวิชาการ นางจรัสศรีชนะพันธ์เป็นหัวหน้า สอง กลุ่มงานบริหารงบประมาณ นางนิตยาฤทธิ์เหมือนเป็นหัวหน้า สาม กลุ่มงานบริหารบุคคล นางสาวจิตรลดาทองคำเป็นหัวหน้า สี่ กลุ่มงานบริหารทั่วไป นางยวนจิตไหมสุขเป็นหัวหน้า วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนวัดนาท่อม เป็นสถานศึกษาที่มุ่งจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้บรรลุมาตรฐานการศึกษาของชาติ พัฒนาคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมอันพึงประสงค์ ส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการสู่มาตรฐานสากล การขับเคลื่อนทางการศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการพัฒนาจัดการศึกษาในด้านต่างๆมาอย่างต่อเนื่อง มุ่งหวังพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพทางวิชาการ มีภูมิคุ้มกันในตนเอง พร้อมที่จะรับและเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก ภายใต้การมีส่วนร่วมที่เข้มแข็งจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง จนปรากฏผลของการพัฒนาดังนี้ ด้านปัจจัย โรงเรียนบริหารการศึกษาแบบมีส่วนร่วม โดยใช้โรงเรียนเป็นฐานดำเนินการพัฒนา และจัดการศึกษาโดยภาคีสี่ฝ่าย ร่วมกันกำหนดแผนยุทธศาสตร์และนโยบายต่างๆของโรงเรียน ภายใต้ความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย กำหนดบทบาท หน้าที่ความรับผิดชอบ และวางแผนการปฏิบัติงานในโครงการ กิจกรรมต่างๆอย่างชัดเจน เพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายในการพัฒนา นักเรียน โรงเรียน และชุมชน ปรับปรุงสภาพแวดล้อม และบรรยากาศของโรงเรียน ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ปรับปรุงห้องสมุดให้มีบรรยากาศเสมือนบ้าน มีหนังสือเพียงพอเหมาะสมกับเด็ก ปรับปรุงห้องปฏิบัติการต่างๆ ให้ใช้งานได้อย่างคุ้มค่านำสื่อและเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน อาทิเช่น การเรียนทางไกลกังวล การใช้อินเทอร์เน็ต ส่วนร่วมในการดูแลรักษาทรัพยากรของโรงเรียน ร่วมกันรักษาความสะอาด และจัดบรรยากาศภายในห้องเรียนให้น่าอยู่ น่าเรียน ปรับภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน ให้ร่มรื่นเย็นสบาย มั่นคง ปลอดภัย ปราศจากสารเสพติดและอบายมุข ภายใต้การมีส่วนร่วม และการสนับสนุนจากชุมชนและท้องถิ่นอย่างเข้มแข็ง ด้านกระบวนการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนจัดกิจกรรม และโครงการที่ส่งเสริมให้นักเรียนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ส่งเสริมให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน และแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง มีการสอนที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนด้วยวิธีการที่หลากหลาย ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย นักเรียนใช้อินเทอร์เน็ตในการค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมได้อย่างคุ้มค่า นักเรียนได้คิดวิเคราะห์ และลงมือปฏิบัติจริง มีความกระตือรือร้นสนใจใฝ่เรียนรู้ ส่งเสริมจัดการเรียนรู้ จากแหล่งเรียนรู้ภายนอกโรงเรียน เชิญวิทยากรที่มีความรู้ ความสามารถในท้องถิ่น มาให้ความรู้เพิ่มเติม นอกจากนั้น โรงเรียนยังเป็นแหล่งเรียนรู้ และให้บริการชุมชนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่สำหรับจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนในตำบลนาท่อม ด้านกระบวนการปลูกฝังนิสัยนักเรียน การจัดกิจกรรมและโครงการที่ส่งเสริมและปลูกฝังให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ เป็นคนดีมีจิตใจงดงาม มีความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์ และเสียสละ โดยนักเรียนได้จัดกิจกรรมและโครงการที่ส่งเสริมคุณลักษณะนิสัยที่ดี ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ เช่น กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมรุ่นน้องเคารพรุ่นพี่ รุ่นพี่รับไหว้รุ่นน้อง กิจกรรมจิตอาสา พัฒนาสังคมร่วมกับชุมชนนาท่อม กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ ทั้งภายในและภายนอกของสถานศึกษา การรับผิดชอบดูแลรักษาความสะอาด เขตพื้นที่บริเวณโรงเรียนของแต่ละกลุ่มสี ดำเนินงานตามแนวทางพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมปลูกต้นไม้รักษาสิ่งแวดล้อม ร่วมกับชุมชนนาท่อม กิจกรรมจัดตั้งสภานักเรียน กิจกรรมสวดมนต์หน้าเสาธงตอนเช้า กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระวันสุดสัปดาห์ กิจกรรมห้าห้องชีวิตเนรมิตนิสัย กิจกรรมหิ้วปิ่นโตเข้าวัดในวันพระ กิจกรรมตักบาตรประจำเดือน กิจกรรมออกเยี่ยมผู้สูงอายุในวันปีใหม่ กิจกรรมวันแม่ กิจกรรมวันพ่อ กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมวันภาษาไทย ร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพุทธศาสนา การเขียนสมุดบันทึกความดี การประชุมผู้ปกครองนักเรียน กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน เป็นไปตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียน ด้านผลผลิต โรงเรียนจัดกิจกรรม และโครงการต่างๆที่ส่งเสริม และพัฒนาโรงเรียน ภายใต้กรอบแนวคิด และข้อเสนอแนะจากการประเมินคุณภาพ ทั้งภายในและภายนอกของสถานศึกษา ส่งผลให้ผู้เรียนมีส่วนเกี่ยวข้องเกิดความพึงพอใจ ในการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์และนโยบายการจัดการศึกษาของโรงเรียน โดยโรงเรียนได้จัดกิจกรรม พัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ให้มีพัฒนาการให้สูงขึ้น เช่น โครงการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กิจกรรมส่งเสริมรักการอ่าน กิจกรรมทัศนศึกษานอกสถานที่ โครงการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพ กิจกรรมแข่งขันทักษะทางวิชาการในระดับเครือข่าย และระดับเขตพื้นที่ จัดกิจกรรมและโครงการส่งเสริม ให้นักเรียนมีวินัย รู้จักเสียสละอดทน รู้จักความรับผิดชอบ มีจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อม มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี รู้จักการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ด้วยการออกกำลังกาย และการเล่นดนตรี ส่งผลให้นักเรียนมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง มีจิตใจแจ่มใส เป็นไปตามปรัชญาคำขวัญ และอัตลักษณ์ของโรงเรียน การพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา โรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่มุ่งหวังพัฒนาให้นักเรียนเป็นคนดี เป็นคนเก่ง มีคุณธรรมนำความรู้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก โรงเรียนวัดนาท่อม ขอขอบพระคุณคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง ตลอดจนชุมชน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ที่ร่วมแรง ร่วมใจ ในการจัดการศึกษาของโรงเรียน เพื่อเป็นการพัฒนาเยาวชนของชาติ ให้มีคุณภาพสู่สังคมและประเทศชาติต่อไป